สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ตำแหน่งตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกร เดือนนี้เป็นเดือนสหัชชะ ใช้เงินก้อนใหญ่ มีการอยากใช้เงิน เนื่องมาจากดาวเสาร์ยกเข้าการเงิน อยากทำอะไรให้ดีขึ้น ใช้ไปในเรื่องการตกแต่งและเพื่อสุขภาพ ดาวบีบบังคับให้มังกรออกสังคม หลังวันที่ 19 เมษาไปแล้วนะคะ ไปโลดยาวๆไปเลยนะคะ ชาวมังกร การงานชาวลัคนาราศีมังกรไฟลุกลนมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ดาวศุกร์ดาวการงานมาถึงปลายทางแล้วค่ะ ที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะสำเร็จแน่นอน พยายามใจเย็นๆเข้าไว้นะคะมังกรจ๋าอย่าทำให้บรรยากาศในที่ทำงานเสีย จะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามา พยายามปรับปรุงสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน เพราะชาวลัคนาราศีมังกรค่อนข้างจะเหวี่ยงวีนพอสมควรนะคะ เดี๋ยวผู้ร่วมงานกระเจิงหมดนะคะ การเงินมีความสำเร็จดีอยู่แล้ว ไม่ติดลบไปต่อได้เลยค่ะ ดาวประจำตัวดาวเสาร์ไปในเรื่องของเงินเป็นเกษตร อย่ากังวลคิดมาก เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ค่ะ ความรัก ชาวลัคนาราศีมังกรสำหรับคนโสด เบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นเลยค่ะ มีคนชอบอยู่ ทั้งเราก็ชอบเขาก็ชอบเรา เราก็ชอบเขา หน้าต่างประตูหัวใจนะคะ คาบลูกคาบดอกอยู่นี่แหละ มองกันไปมองกันมา ไม่กล้าที่จะบอก ไม่กล้าที่จะพูด ให้รู้ถึงความในใจของทั้งสอง ดูกันไปก่อนนะคะชาวมังกร ความรักไม่ใช่ในเวลานี้ค่ะ ช่วงเวลานี้เขาให้ดูตาต่อตาฟันต่อฟันกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไร คนมีคู่มีเวลาส่วนตัวมากขึ้น หวานน้อยแต่เข้าใจกัน แหมบอกหวานน้อยนะคะ แต่ไม่ใช่น้ำหรือว่ากาแฟนะคะ หวานน้อยคือไม่จี๊ดจ๊าดไม่ค่อยจะหวานแหววอะค่ะ สรุปแล้วชาวลัคนาราศีมังกรทุกอย่างไปได้ control ได้ มังกรชอบคิดมาก ดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตร 2 ปีครึ่งเท่านั้น ช่วงเวลานี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงดวงเปิดค่ะ ขอให้ชาวมังกรฮึดสู้นะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น แก้เคล็ดดวงชะตาหน่อยประจำเดือนมีนาคม 2566 2023 ให้ไปงานบวชนาคนะคะ ไปร่วมบุญงานบวชนาคค่ะ โดยเฉพาะงานบวชนาคที่ให้ทำสัก3 องค์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือบวชนาค3 ครั้งอะค่ะ ให้ทำติดต่อกันเลยนะคะ ต้องแบบว่าตอนแรกเราทำครั้งเดียวใช่ไหมคะ ให้ทำบวชนะคะให้ไปในงานบวชเป็นเจ้าภาพงานบวชให้ครบ3 ครั้งนะคะ จะดีมากเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรแก้เคล็ดประจำเดือนหมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะ ชมได้3 ช่องทาง วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ ช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้น ขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยทำคลิปในครั้งต่อไป สนใจดูดวงชะตาส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 098-8556364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นร่ำรวยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสมหวังสำเร็จทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ